แล้วมีความรู้สึกว่าเรามี passion แล้วก็อยากจะทุ่มเทกับงานนี้เต็มที่ เลยตัดสินใจลาออกจากการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาทำวงประสานเสียงให้มากที่สุดเยอะที่สุดใน เท่าที่ทำได้คือจริงๆแล้วการร้องประสานเสียงเนี่ยมันช่วยให้ชีวิตคุณภาพชีวิตดีขึ้นแต่การที่จะออกไปแข่งขันเพื่อที่จะพิสูจน์อะไรบางอย่างมันอาจจะไม่เหมาะกับทุกคน เราก็เลยโปรยเรื่องว่าผมจะทำวงขึ้นมาวงหนึ่งโดยที่เอาคนที่มีใจบู๊แล้วก็ตามหาในสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าใครสนใจร่วมด้วยมาเจอกัน ก็คือวงทับทิมสยามเราตั้งใจที่จะคว้าเหรียญทองให้ได้ในชีวิตสักเหรียญหนึ่งอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง นะแล้วก็จนวันนี้ครับก็มีสมาชิกกันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามากมายจนตกผลึกได้ว่าอ๋อเหรียญทองก็คือมาตรฐานแบบนี้นะแบบที่เราเป็นอยู่จริงๆผมว่าไอ้แนวคิดแบบนี้มันเป็นการนำคนให้มาสามัคคีกันนะผมมองนะแล้วก็สร้างอย่างที่บอกอะครับมันสร้างภาระคือคนเราอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่ม
อืมๆ
ว้าวุ่นฟุ้งซ่านไปมากมายยิ่งอายุเยอะๆแล้วบางทีต้องอยู่คนเดียวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมองว่ากิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมนี้ควรที่จะอยู่ในชุมชนทุกชุมชนเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพ ทั้งสุขภาพกายและการสุขภาพจิตแต่ว่ามันมีเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคม อย่างดีด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วปัญหามันไม่ได้อยู่แค่เสียงร้องอย่างเดียวนะครับปัญหาอยู่ว่าความสนิทสนมกันก็มีส่วนที่ทำให้วงอยู่ได้ด้วยนะครับนั่นแสดงว่าการทำแบบนี้ทำให้คนเราสนิทกันรู้จักกันแล้วก็มีการปรับตัวเข้าสังคม
อา
ให้อยู่สังคมอย่างน่ารักได้ที่หลังจะได้เหรียญทองเราก็มีการพูดคุยกันในกลุ่มหลายคนก็ยังมาบอกว่าเหรียญทองมันเป็นแค่รางวัลนั่นแหละแต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือ ความหวังดีและความปรารถนาดีจากรุ่นพี่รุ่นน้องในวง ที่ทำให้เรา รักกันและผ่านมันมาได้ คือผมมีภาพทุกอย่างที่ผมเห็นคือมีภาพแบบ ภาพค่อนข้างชัดเจนในชีวิตนะว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วก็ทำให้ได้ เช่นแบบว่าผมเป็น ถามว่าผมเป็นอาชีพอะไรผมบอกว่าเป็นนักพิชิตเป้าหมายดีกว่าเพราะว่าอย่างแค่การเรียน
เออ <chuckles>
เนาะคืออย่างล่าสุดก็คืออย่างวงประสานเสียงที่ทำเนี่ยเราเห็นนักร้องสวเต้นกันสนุกสนานมากมี acting มี inner เราอธิบายอะไรไปอย่างใช้ประสบการณ์การเรียนการแสดงแล้วการเป็นนักแสดงมาก่อนให้ inner เขาไปแล้วเราก็มองเห็นว่า ผมเห็นคนมีความสุขเขาเติมฝันเขาว่าเขาได้ทำฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าถ้าเหรียญทองไม่เห็นผมก็จะทำจนจะพิชิตเป้าหมาย แต่ว่าภาพในใจของผมนะครับที่ทำให้ผมมีแรงทำต่อไปวันนี้ เพราะว่าภาพในใจยังไม่ชัด นั่นก็คือวันหนึ่งที่ผมไปที่ต่างประเทศไม่ว่าจะร่วมงาน ประสานเสียงหรือว่าเทศกาลดนตรีอะไรก็ได้ ถ้ามีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเขาพูดกันว่า วงประสานเสียงผู้สูงอายุที่ไหนอ่ะเก่งที่สุดในโลก เราบอกอ๋อก็ต้องที่ไทยอยู่แล้ว ที่ไทยเนี่ยวงประสานเสียงเยอะมีคุณภาพแล้วก็เก่งมาก ผู้สูงอายุไทยเก่งมาก วันนั้นแหละผมถือว่าผม achieve แล้วผมจะมีความสุขมาก แสดงว่าวันนี้ก็คือหนทางเฉยๆนะฮะ ถ้าคุณมีความฝัน ในวัยสมัยที่ยังเด็กหรือว่าวัยรุ่น แต่ว่าไม่ได้ทำเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของ ในยุคสมัยที่ไม่ได้มีการสนับสนุนเรื่องดนตรีและศิลปะ ผมว่าไม่มีอะไรสายเกินไป ไม่มีอะไรที่จะทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณ ย่อท้อได้ นอกจากตัวคุณเอง แล้วก็ เติมคุณค่าให้ตัวเองสม่ำเสมอ ให้กำลังใจตัวเองเรื่อยๆ ว่าในขณะที่ฉันอายุมากขึ้นประสบการณ์ฉันก็มากขึ้น แล้วก็เป็นคนที่มีคุณค่ามากขึ้นทุกวัน นะครับ อย่าต่อว่าตัวเองนะ บางคนชอบว่าตัวเองผมสอนนักเรียนนะก็เฮ้ยร้องเพลงได้แย่จังเลยอะไรคนอื่นมาว่าคุณคุณยังโกรธคุณว่าตัวเองทำไมคุณไม่โกรธตัวเองบ้างล่ะครับ
อืม
<laughs> นั่นแสดงว่า
อืม
จงมั่นใจว่า ประสบการณ์และคุณค่าชีวิตที่ตัวเองสั่งสมมาเนี่ยสามารถต่อยอดและก็จงพัฒนาตัวเองอย่าให้หยุด และคุณจะไม่แก่ เพราะคุณเป็นคำที่คุณกลัวที่สุดคือคำว่าแก่
อืม
นั่นแสดงว่าสิ่งที่จะหยุดแก่ได้
อืม
<laughs> นั่นก็คือทำให้ตัวเอง เป็นนักพิชิตเป้าหมายเหมือนผม และลูกทีมของผมทุกคน จะพิชิตเป้าหมายได้ และเราจะไม่แก่ และเราก็จะมีความสุข ทุกครั้งที่พิชิตเป้าหมายได้ ฮอร์โมนแห่งความสุขจะทำงาน และวันนั้นแหละคุณก็จะขอบคุณตัวเองนะครับ
อืม